Kitchen Me สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชวนเพื่อนๆทำขนมกุยช่ายทอดกันค่ะ เราไปเตรียมส่วนของแป้งก่อนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ ทั้งหมด 200 กรัม เกลือประมาณสัก1/4ช้อนชา แล้วก็น้ำอุ่นประมาณสัก 50 ml นะคะ ให้เราค่อยๆใส่นะ อย่าใส่ทีเดียวหมดนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆคนไปเรื่อยๆค่ะ สำหรับแป้งสาลีอเนกประสงค์ยี่ห้อที่ใช้ก็จะเป็นตราว่าวนะคะ เพราะว่ามีคนถามมาเยอะว่า ใช้ยี่ห้อไหนนะคะ จริงๆก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะ มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากนะคะ ค่อยๆนวดแป้งไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันจะเข้ากันดี ถ้ารู้สึกว่าแห้งก็ค่อยๆทยอยเติมน้ำทีละนิด ถ้าแฉะไปก็ค่อยๆใส่แป้งค่ะ นวดจนแบบไม่ติดมือนะคะ จากนั้นเราจะพักแป้งไว้ประมาณสัก 20 นาที ต่อไปเตรียมกุยช่ายค่ะ ให้เราล้างน้ำทำความสะอาดแล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ แล้วเราจะนำมาหั่นส่วนของก้านออกค่ะ ก็เอาไว้ลวกจิ้มกับน้ำพริกก็ได้นะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ความยาวของกุยช่ายแล้วแต่ชอบเลยนะคะ บางคนอาจจะชอบแบบยาวๆหน่อยก็ไม่ต้องหั่นเล็กเหมือนในคลิปนี้ก็ได้ค่ะ เราไปเตรียมผัดไส้กันก่อนนะคะ ก็ตั้งหม้อหรือว่ากระทะนะ ใส่น้ำมันลงไป แล้วก็ใส่กระเทียมสับประมาณสัก 1-2 กลีบใหญ่นะ ใช้เป็นกระเทียมจีนนะคะ เจียวกระเทียมจนมันเริ่มส่งกลิ่นหอม จากนั้นเราก็ใส่กุยช่ายลงไป เติมเกลือสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เบกกิ้งโซดาอีกนิดหน่อย ตัวเบกกิ้งโซดาเนี่ยก็จะช่วยให้สีของกุยช่ายของเรานี่มันเขียวสดน่าทานนะคะ ผัดให้เข้ากันจนรู้สึกว่าตัวใบกุยช่ายเนี่ยมันเริ่มนิ่มนะคะ จากนั้นก็ค่อยปิดเตาแล้วก็พักให้เย็นค่ะ ต่อไปนะคะ ไปนวดแป้งต่อค่ะ ตัวแผ่นขาวๆนี้เขาเรียกว่าแผ่นรองนวดนะคะเพื่อนๆ มันค่อนข้างใช้ดีนะเราว่ารู้สึกว่ามันแบบสะดวกดีทำความสะอาดก็ง่ายนะคะ ใครที่ทำขนมบ่อยๆ มีติดบ้านไว้ก็ดีค่ะ เราจะนวดแป้งแล้วก็ขึ้นรูปเป็นทรงกลมแล้วก็แบ่งแป้งออกเป็น4ส่วนนะคะ สำหรับแผ่นรองนวดถ้าเพื่อนๆสนใจเข้าไปดูในรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราวางลิงก์ไว้ให้มันก็จะลิงก์เข้าไป สู่แอป Shopee นะคะ พอเราแบ่งแป้งได้4ส่วน ไซส์ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะ จากนั้นเราก็จะนำแต่ละก้อนนะคะ มานวดแล้วก็รีดให้มันเป็นแผ่นบางๆนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางก็ประมาณสัก 20 เซนประมาณนี้นะคะ จริงๆวิธีการห่อกุยช่ายมันก็มีหลายแบบนะ ที่เห็นตามทั่วไปที่แม่ค้าเขาขายกันนะคะ แต่ว่าวิธีที่เราจะห่อวันนี้ ไม่เคยเห็นในประเทศไทยตามร้านที่เขาขายกุยช่ายทอดนะ แต่ว่าอาจจะมีก็ได้นะ แต่เราไม่เคยเห็นแค่นั้นเอง อันนี้เราเห็นในคลิปของคนจีนที่เขาทำ เราก็เลยรู้สึกว่ามันน่าสนใจก็เลยลองเอามาทำดูค่ะ อันนี้เรารีดแป้งบางได้ตามต้องการแล้ว เราก็โรยแป้งอเนกประสงค์ลงไปนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้มันติดนั่นเอง ก็ทำแบบนี้ทุกแผ่นนะคะ แนะนำว่าโรยแป้งทั้งสองด้านเลยนะ เวลาเราไปวางทับกันมันจะได้ไม่ติดกันนั่นเองค่ะ ตอนห่อไส้ตัวใบกุยช่ายนะ ก็แนะนำว่าให้ทาน้ำมันให้ทั่วๆแผ่นก่อนนะคะ จากนั้นก็ตักไส้มาทาให้ทั่วๆแผ่น เราจะพับ ลงแบบนี้นะคะ แล้วก็ทาน้ำมันให้ทั่วๆ แล้วก็พับขึ้น แล้วก็พับซ้ายขวานะคะ แล้วก็เก็บขอบให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็เตรียมตัวนำไปทอดค่ะ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะ พอน้ำมันเริ่มร้อนก็ทอดให้เหลืองกรอบเลยนะคะ ทอดเสร็จแล้วก็พักให้หายร้อนก่อนเนาะ ไปเตรียมทำน้ำจิ้มรอเลยค่ะ เราใช้ซีอิ๊วดำหวานประมาณสัก 3 ช้อนโต๊ะผสมกับน้ำต้มสุก 3 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็จะมีน้ำส้มสายชูอีกประมาณสัก 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลืออีกนิดหน่อยนะ เพื่อนๆชิมรสชาติตามชอบได้เลยนะ คนจนน้ำตาลกับเกลือมันละลายนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นพริกจินดาค่ะ น้ำจิ้มเสร็จแล้วก็ไปเตรียมกุยช่ายเลยค่ะ หั่นเป็นชิ้นประมาณสักผ่าครึ่งก็พอนะคะ แบบนี้ ข้างในก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ มันก็จะเป็น layer เป็นชั้นๆนะคะ ที่เรารีดแป้งนะเนาะ ทานตอนทำเสร็จใหม่ๆจะกรอบอร่อยนะคะเพื่อนๆสำหรับน้ำจิ้มเราก็ว่ามันอร่อยดีนะสำหรับสูตรนี้ ใครชอบทานกุยช่ายก็ลองทำทานดูนะคะ ขั้นตอนอาจจะยุ่งยากนิดนึง แต่ว่าถ้าเราทำบ่อยๆคิดว่าน่าจะไม่ยากนะคะ แล้วก็ วิธีการห่อที่ในคลิปนี้มันค่อนข้างใช้เวลานิดนึง ถ้าเราห่อแบบอื่นนะคะ อาจจะแบ่งแป้งเป็นก้อนเล็กๆ แล้วค่อยนำมาห่อก็น่าจะสะดวกกว่านะคะ ลองดู